ถ้าเราเลิกกลัวนะคะในสิ่งที่มันนะคะหลอกหลอนเราอยู่ในใจได้แล้วก็เราเท่ากับนะคะหลุดออกจากกรงขังศักยภาพในความสำเร็จของชีวิตเราแน่นอนเลยค่ะนะคะ เพราะในเรื่องราวสิ่งที่นะคะมันทำให้เราเนี่ยฉุดลั้งในเรื่องการที่ไม่เปิดตัวตนที่แท้จริงของเราในเรื่องศักยภาพที่ยิ่งใหญ่นะคะในความเป็นผู้สร้างของเราทุกๆคนเนี่ยนะคะจากความกลัวในสิ่งที่เราวาดภาพด้วยตัวเราเองนะคะสุดท้ายแล้วในเรื่องของความกลัวมันก็ไม่มีอยู่จริงค่ะนะคะเรามีแต่ในเรื่องของความรู้สึกนะคะกลัวในเรื่องราวของการสิ่งที่เราจะทำไม่ได้ นะคะโดยที่เราไม่นะคะคำนึงเลยว่ามันไม่มีใครเป็นอะไรมาตั้งแต่เกิดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีก้าวแรกเสมอ และก็ถ้าเกิดก้าวแรกมันนะคะที่เราไม่คุ้นเคยอะไรมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะต้องยอมรับให้ได้ว่ามันมีความผิดพลาดนะคะความผิดพลาดตรงนั้นมันก็เป็นเส้นทางเดียวกันกับความสำเร็จค่ะนะคะถ้าเส้นทางของความสำเร็จในสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำสิ่งใหม่ๆแล้วคุณรับไม่ได้กับความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นคุณไม่กล้าก้าวเพราะคุณกลัวกลัวแค่เพียงความผิดพลาดจากประสบการณ์ใหม่ที่คุณเพิ่งลงมือทำอันนี้เท่ากับว่าคุณกำลังนะคะกลับเอาตัวเองไปอยู่ในกรงขังนะคะจากความกลัวของคุณค่ะนะคะจงออกจากกรงขังความกลัวที่ขี้ขลาดนะคะมาสู่ในความกล้าหาญที่คุณมีอยู่แล้วนะคะตั้งแต่อสุจิตัวแรกที่คุณแซงตัวอื่นนั่นแหละคุณกล้าหาญตั้งแต่ตอนนั้นจงนำความกล้าหาญของคุณเอามาใช้กับชีวิตที่นะคะคุณจำเป็นต้องใช้นะคะใช้คำว่าชีวิตที่คุณจำเป็นต้องใช้เพราะชีวิตของคุณทั้งร่างกายทั้งจิตใจและจิตวิญญาณล้วนรอคุณน่ะกล้าหาญอีกครั้งหนึ่งเหมือนสมัยที่คุณเป็นแม่ทัพนำหน้าอสุจิเป็นล้านล้านตัวนะคะดังนั้นแล้วถึงเวลาที่คุณจะก้าวพ้นให้ได้ยอมรับให้เป็นกับการที่จะทำสิ่งใหม่ๆสิ่งใดก็ตามที่เป็นสิ่งใหม่ที่คุณไม่เคยทำนะคะมันจะต้องยอมรับในเรื่องของการที่จะต้องนะคะทำการแก้ไขหรือปรับปรุงและพัฒนานี่คือสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้ และก็ต้องรู้นะคะดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เรานะคะข้ามในเรื่องราวความกลัวได้ในทุกมิติ กลัวไม่สวยก็นะโปรแกรมตัวเองเป็นคนสวยซะ อันนี้เป็นเรื่องมหัศจรรย์นะคะ แล้วเมนทอร์จีจี้เนี่ยบอกเลยว่าคนที่กำลังท้องทุกคนที่กำลังจะเริ่มต้นเป็นแม่มือใหม่นะคะ เมื่อไหร่ที่คุณต้องการให้ลูกคุณหน้าตาแบบไหน คุณไปหาโปสเตอร์นะคะที่คุณชอบนะคะที่คุณชอบรูป เด็กๆที่น่ารักนะ่ะ คุณดูทุกวี่ทุกวันนะคะเด็กในท้องออกมาเหมือนในโปสเตอร์เป๊ะ อันนี้คือบทพิสูจน์จากชีวิตเมนทอร์จีจี้ในการที่มีลูกมาเรียบร้อยแล้ว ออกมาเหมือนเป๊ะในโปสเตอร์นะคะ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราก็ใช้ระบบโปรแกรมตรงนี้มา โดยที่เราไม่รู้ว่านี่คือการโปรแกรมนะคะ ความปรารถนาของเรา มันมาจากหูตาคอจมูกลิ้นกายใจของเราไปนะคะ มีความรู้สึกชื่นชมกับอะไรนะคะ พลังงานทั้งหมดนะคะที่อยู่ในกายเรา มันก็ก่อร่างสร้างตัวให้เป็นเหมือนกับสิ่งที่เราต้องการปรารถนา นี่คือสิ่งที่เราถือว่าเป็นคาถาวิเศษ หรือเป็นเครื่องมือวิเศษสำหรับตัวเรา แล้วเราจะกลัวอะไรอีกล่ะนะคะ ในเมื่อเรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่แสนจะวิเศษแบบนี้ให้เรา เราก็เพียงแค่ใช้ซะ ใช้ซะ นี่คืออำนาจของเราในการที่เป็นมนุษย์นะคะ แล้วมีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะมาดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จ เพราะโลกใบนี้ต้องการผู้กล้าลุกขึ้นมาสร้างสิ่งที่คุณถนัด สิ่งที่เป็นตัวคุณเองเป็น masterpiece ของตัวคุณเอง และเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นที่เป็นคุณเท่านั้นที่จะมอบให้กับโลกใบนี้นะคะหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะมอบให้กับโลกใบนี้แล้วไม่ซ้ำกันด้วยนะคะ ลายนิ้วมือเราก็ไม่ซ้ำกัน ลายลิ้นเราก็ไม่ซ้ำกัน นี่คือสิ่งที่เราได้คุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมจากพระผู้สร้างนะคะ ท่านมีเจตนาที่จะทำให้เราสร้างในบางสิ่งบางอย่างเป็นประโยชน์ให้กับโลก จึงต้องสร้างค่ะ แล้วก็หลุดก้าวในเรื่องของความกลัวมาสู่ความกล้าสร้างให้มันสมบูรณ์แบบไปในครั้งนี้เลยค่ะ